หากคุณกำลังมองหาโรงเรียนอนุบาลราชนนทบุรีเรามีความลับจะมาบอก ที่โรงเรียนชาลัดเรามีของเล่นสนุกมาก
เสียงหัวเราะดังมาไกลแสงแดดส่อง หัวใจเรียนรู้ไว้ฝันจะพาเราไป ลาลาโรงเรียนชาญรัตน์วิทยาเปิดรับสมัครแล้วจะมาสร้างฝันด้วยกันเถอะนะ
ที่ชาลัดเรามี
ในสนามเด็ก
สิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่
วิ่งเล่นเต็มลาน เสียงเพลงก้องในวันวาน
สวยงามจริงๆ
อันยาวนาน ลา
ที่ชาลัดเรามีตึกใหญ่3 ชั้น ดู
สมัครแล้วจะมาสร้างฝันด้วยกันเถอะนะ ในสนามเด็กวิ่งเล่นเต็มลาน
ที่ชาลัดเรามีเนอร์เซอรี่ของน้องๆของวัยเรียนด้วยนะ
ต้องใน วันวาน
ที่ชาลัดเรามีรั้วรอบขอบชิดไม่สนิทเข้าไม่ได้นะ
อนาคตอันยาวนาน ลาลาลาโรงเรียนชาญรัตน์วิทยาเปิดรับสมัครแล้วจ้า
ชาลัดเรามีเกมพัฒนาสมอง ที่ชาลัดเรามีครูที่น่ารักและใจดีด้วยนะ
เอาก้าวเข้ามาสู่โลกแห่งการเรียน
ที่ชาลัดเรามีรถตู้ที่ปลอดภัยเพราะในรถตู้มีสัญญาณขอความช่วยเหลือด้วยนะ
พาให้เราก้าวสู่ ฝันที่เป็นจริงในใจดูสิลองดู ลา
ที่ชาลัดเรามีโรงอาหารที่กว้างใหญ่
วิทยาเปิดรับสมัครแล้วจ้ามาร่วมสร้างวันพรุ่งนี้ด้วยกันนะ
มีหลายโซนด้วยนะไปดูกัน ขนมที่ชาลัดอร่อยไม่เชื่อดูนี่ดิ <laughs> ชาลัดเรามีโซนล้างมือแล้วแปรงฟันที่กว้างด้วยนะ
หัวใจเรียนรู้ไว้ฝันจะพาเราไป
รีบมาสมัครกันนะ
ลาโรงเรียนชาญรัตน์วิทยา
แล้วพบกันใหม่ EP 2 นะคะ
แล้วจะมาสร้างฝันด้วยกันเถอะนะ